กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้พบกับผมในรายการ Max Killers นะครับวันนี้ก็จะมาเล่น SG กันเหมือนเดิม รอเริ่มเกมอีก2นาที30วินาที นะครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เพื่อการไม่เสียเวลาตัดคลิปเลย มากันต่อเลยนะครับ เหลือเวลาอีกประมาณ30วินาทีเกมก็จะเริ่ม ตอนนี้ผมเดาว่าน่าจะเหลือประมาณ15วิ ข้างๆผมมีคนนึงก็คือ ไอรอนบอเตอร์100เฮ้ยคนข้างๆผมไม่มีครับ ไปเอากล่องตรงกลาง กล่องที่ไม่มีคน จะไปไม่ขึ้นไปเอาขึ้นมา ผมเปิดของมั่วเนี่ย เอาแต่เปิดของ จนได้ของมานิดนึง ข้างล่างมันคืออะไร What คืออะไรนะ อ๋อ เป็นกับดักเหรอ ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวทางออกอยู่นี่ไงเฮ้ยฆ่ากันได้เลยเหรอ เฮ้ยนายอย่าเพิ่ง ฆ่าเรา ไหนวะตามมาหรือเปล่า เฮ้ยไม่อยากจะเชื่อ มันฆ่าได้เลยนะครับ ไม่เชื่อจะไง ผมเล่นไปครั้งอันนี้น่าจะเป็นครั้งที่2มั้ง ขออย่ามีใคร ต้องการหมวก ของเราก็ชุบครบแล้ว ในบ้านน่าจะมี แต่มันอันตรายมาก ที่จะไปนะ เปิดประตู เปิดออกดูก็ไม่เจอกล่อง เย้ กล่องมันอาจจะแอบอยู่ก็ได้ แต่ผมคิดว่า ไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่ผมคิดว่า น่าจะเป็นไปได้ถ้ามันจะอยู่ข้างบนนะ แต่ตอนนี้อาหารลดอย่างหนัก อาหารไม่เพิ่ม นะครับ ห้องนี้มีกล่องไหมขี้เกียจจะเดินมาก ไปให้สุดเลย ไม่สุดสิ ต้องดูสำรวจ อันนี้น่าจะมี นั่นไง เปิดอาหาร มา มีอะไรอีกไหม ขอละกัน มา ครบแล้ว กิน มันฝรั่งกัน อุ้ย เพิ่มไป ก็พอได้นะครับ เอาเก็บไป เกะกะ มีอยู่แล้วข้างบน แม่เขาจะขึ้นให้เราขึ้นมาเหนื่อยทำไมนะครับ กล่องข้างในเอาไปแล้ว เฮ้ย อย่าบอกนะ เดี๋ยวแป๊บนึง ถ้าข้ามไปคงจะ เดทสมอรวยหัวคี ภาษาผีดิบนะครับ อย่าเอาอะไรมากนะครับ ผีดิบเขาพูดกันนะครับภาษานี้ โอ้ยสมอกระเบล ภาษาผีดิบ ชินามากระเบล ผีดิบครับ ไปออกจากบ้านนี้กัน วิ่ง อุ๊ย น่าสนฮะ ไม่สิเราต้องไม่สน นายเป็นไรไหมแม็ก ไม่เป็น เราคิดว่านายบ้านะ นายกำพูดกับตัวเอง เอ้ยเหมือนเห็นกล่อง เหมือนเห็นกล่องข้างใน อุ้ยเดินไม่ได้ ตรงนี้ อ้าว ตาฝาด นั่นไง นี่ไง เอามาแทนนะ แล้วก็เอานี้ไป เอานี้มา เค้กมาด้วย ขาไก่มาด้วย มา ก็เจอของดีอยู่ มัน ชุกาโซ่ เฮ้ย เดี๋ยวนะ อุ้ย ต้องหามันหายไปได้ไงน่ะ ก็กินกันเลย ชุดกรอบโซ่มันโหดกว่าทองนะครับ แต่ไม่ชอบอะไรที่มันเป็น เห็นทะลุได้นะ นั่นมัน ใช่ครับ ชุดเกราะเหล็ก อ้าว ท่านผู้ชมเห็นเหมือนผมหรือเปล่า ว่ามันคืออะไร เราต้องเอาแค่นี้ เพื่อประทังชีวิต ทางออกอยู่ไหนวะ อะไรเนี่ย แล้วแอคมาตีดีไหมไม่ดี ไม่ดีเลยนะครับ ก็ดีอยู่แต่ไม่ดีสำหรับผม มีกล่องแค่นี้ โอ้ย ก็ถ้ามีเสียงรบกวนใดหรือพูดคำหยาบหรือพูดคำ ภาษาผีดิบไปก็ขออภัยด้วยนะครับ player เหลือกี่คนวะเนี่ย ดูไม่ได้ดูไม่ได้แต่ deathmatch อะดูได้อีก2 นาที ต้องทำเวลาครับต้อง What ทำเวลา ต้องไป ต้องอื่นกันนะครับ ขอดับ หน่อยเถิด เดี๋ยวสำรวจตกไปขึ้นไม่ได้นะ บอกเลยต้องรอเดมแมทอย่างเดียว ผมเคยเดินแล้วเอ้ยเคยโดนแล้ว ตกไปปั๊บอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวดูชุดผม ขาดแค่ เกงเหล็กได้แล้วนะ ไม่ต้องการในส่วนนี้ ผมคิดว่า ผม ต้องการใน ส่วนนี้2 อัน สวรรค์มาโปรดปราน มา ผมมันเห็นไม้นี่ไงสติ๊ก เดินให้เก็บให้หมด กับจุดสปาวกัน ไม่มีคน คนก็ช่างมันเถอะ มีไหม ไม่ ก็ ไม่มีกันไปแล้วนะครับ ก็รอเดแมทแล้วนะครับ ตีได้เปล่า ตีได้เปล่าอุ้ยทำไมมันค้าง เดแมทเหลือคนเยอะมาก ไม่ เกือบชนะแล้วเชียว หัวร้อน โอ้ย หัวร้อนแป๊บ ครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ ใครที่ดูแล้วก็อย่าลืมกดอะไรวะ กด Subscribe กดถูกใจและกดแชร์ให้กับ Max Killers ด้วยนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ